นี่คือสวนสัตว์ที่อยู่นอกเมืองและสวนสัตว์แห่งนี้กำลังถูกพวก skibidi ยึดครอง และไอ้เจ้าพวก skibidi ก็ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด นั่นก็คือพวกมันได้กินสัตว์ในสวนสัตว์แห่งนี้เข้าไปทั้งหมด ผมก็เลยได้รับหน้าที่มาให้จัดการในเจ้า skibidi พวกนี้ และผมจะสามารถจัดการ skibidi พวกนี้ได้ไหมและจะช่วยสวนสัตว์แห่งนี้ไว้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน let's go
You know that I miss you. You stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh.
อืมเล่นคอมเล่นคอมนี่เป็นไงทุกคนตอนนี้กำลังเล่นเกม Minecraft อยู่พอดีเลย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยตื่นแล้วเหรอกำลังนั่งเล่นคอมเลย
อุ๊ยอู้งานปะเนี่ย
ไม่ได้อู้เนี่ยเอาทำไมอะมีงานเหรอวันเนี้ยก็เห็นว่ามีงานก็เลยมานั่งเล่นคอม
โอ้โห วันนี้แปลก เนี่ยเขาแจ้งมาแล้วว่ามีงานวันเนี้ย
แจ้งอะไรรู้แล้วเหรอเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่
กีเขาแจ้งมาเขาแจ้งมาในหัว
อ๋อแจ้งในหัวด้วยแจ้งว่าอะไร
ใช่เขาจะเขาบอกว่าตอนเนี้ยสวนสัตว์โดนบุก
สวนสัตว์เดี๋ยวนะเมืองเรามีสวนสัตว์ด้วยเหรอ
มันมีแต่ว่ามันอยู่นอกเมืองมันอยู่ที่ชนบทอยู่ไกลมากเลย
อ๋อสวนสัตว์อะไรไปอยู่ที่ชนบทวะแล้วจะมีคนไปเหรออยู่อีกเมืองนึงหรือเปล่า
ก็ตอนเนี้ย skibidi ยึดยึดสวนสัตว์อยู่ตอนเนี้ย ยึดหมดเลย
ยึดยึดสวนสัตว์เลย
ใช่เห็นว่ามีเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
งานหนักอีกแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเหมือนตอนค่ายทหารเลยเนี่ย
เหมือนตรงเหมือนอ๋อเหมือนตอนค่ายทหารแต่
ใช่
แต่ไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมที่ skibidi เต็มบ้านเต็มเมืองอะไรไปหมดเลยน่ะ
โอ้โหอันนั้นยกโขยงเมืองอันนั้นไม่เอาแล้วอันนั้นไม่เอาแล้ว
<laughs> อันนั้นพอแล้วเนาะพอแล้ว
อันนั้นไม่เอาแล้ว
เราจะตายเอา
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อรอบนี้ก็เหมือนค่ายทหารแสดงว่าก็หนักแต่ไม่ได้หนักขนาดนั้น
ใช่แล้วเขาก็แจ้งมาอีกว่ารอบนี้เนี่ยในเมื่อมันไกลเราก็ต้องเดินทางด้วยรถ
เดี๋ยวบริษัทมีรถแล้วเหรอ
ใช่เขาเบิกงบให้เรามาซื้อรถแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยในที่สุด
มีรถแล้วตอนเนี้ย
ในที่สุดเราก็มีรถขับกันสักทีหลังจากที่รอบที่แล้วเราเดินเท้าเปล่ามานานมาก
ใช่เราเดินเท้าเปล่ากันทั่วเมืองเลย
โหเราเดินเท้าเปล่ากันทั้งเมืองเดินไปเดินมากันทั้งเมืองเลยโอ้ยเออแล้วนี่เราจะต้องไปเลยไหมหรือว่าค่อยไป
เราเราไปเอาอาวุธก่อนดีกว่าแล้วก็ลงไปเอารถ
อ๋อโอเคมันอยู่ไกลไหมเห็นบอกอยู่นอกเมือง
อยู่นอกเมืองเลยเดี๋ยวต้องขับตามที่เขาบอกไป
โอ้ยวันนี้มีปืนอะไรให้บ้างเนี่ยมีเลเซอร์มี shotgun
ช็อต
ว้าวมีโล่ให้ด้วย
ปืนไฟอุ๊ยรอบนี้เยอะมากเลยโอ้โหปืนเยอะมากรอบนี้
รอบนี้มีโล่ให้ด้วยเหรอว้าว ทุกคนรอบนี้มีโล่ให้ด้วยว่ะเป็นการ safety ที่ดีมี alien blaster มี combat shotgun แล้วก็มี blaster shotgun โอ้โหวันนี้มีแต่แบบมีแต่ปืน shotgun ให้สุดยอดเลยอะ
เขาเตรียมของมาหนักขนาดนี้แปลว่าน่าจะหนักพอสมควรนะเนี่ยเฮ้ยเราไปเอารถกันดีกว่าไป
อ๋ออ๋อโอเคโอเคไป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 เอารถไปเอารถอืมอยากเห็นจังเลยว่าหน้าตารถที่บริษัทเบิกงบซื้อให้นี่มันเป็นหน้าตาขนาดไหนกันเชียว
สงสัยเราทำงานดีไงเขาเลยเบิกงบให้เรา
เออนี่ปะ
เฮ้ยไหน
นั่นน่ะทางขวานั่นน่ะเฮ้ยรถรถอ่ะอ่ะอ้าว
อ๋อลืมไปที่เขาแจ้งมาเขาเขาบอกว่าให้เราไปเอารถกับเครื่องยนต์มาใส่เอง
ทำไม ฮะรถที่ไหน
เขาบอกให้เรามาใส่เองเขาบอกว่าอยู่ข้างบนให้เรามาใส่เองเนี่ย
ไหนบอกซื้อให้ทำไมเราต้องมาประกอบเอง
อาจจะแต่งเครื่องก็ได้แบบให้มันแรงขึ้นไง
อ๋อแต่งเครื่องอ่ะไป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 โอ้โหเมื่อกี้ก็ไม่บอกอ่ะลืมเหรอ
เออ ลืมแล้วลืมแล้วเนี่ยโอ้โห
อยู่ไหนอ่ะในล็อกเกอร์นี่เหรอไม่เห็นมีเลย
เกอร์เหรออยู่ไหน
ไหนอ่ะล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีแต่เอกสาร
มีแต่เอกสาร เอกสารเต็มไปหมดเลย
ตรงเนี้ยเออโอ้โหมีกางเกงในสีชมพูด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยกล่องนี้เฮ้ยโอ้นี่ไง
ฮะ ไหนโอ้
โอ้ย
diamond เครื่องยนต์ diamond เลยเหรอ
เครื่องเป็นเพชรโอ้ย
โอ้โหสมแล้วที่เป็นรถแต่งแต่เดี๋ยวนะมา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 นี่ก่อนดิมานี่ก่อนดิ ผมว่าผมเห็นอะไรแปลกๆอันนี้เตียงคุณใช่ไหม
ใช่ อุ๊ย
ทำไมคุณมีกางเกงใน <laughs> ทำไม
อุ๊ย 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 ของผมเฮ้ยเฮ้ย คุณ เฮ้ย
<laughs> ทำไมมีกางเกงในสีชมพูด้วยอ่ะ
ของผมนะคุณ เฮ้ย ของผมของผม
โอ้โห หวานเชียว
ของผม
หวานเชียว
ของส่วนตัว
ไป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 ดีกว่าไปดีกว่าไปเอารถกันนะทุกคนนี
แต่งรถเล่ย
ไปแต่งรถดีกว่าไปแต่งรถไปแต่งรถว่าแต่มันใช้ยังไงเครื่องมือใช้นี่หรอแล้วก็นี่หรอโอ้
เขาบอกว่าให้เอาคล้าย ๆ ชะแลงอะ
เนี่ยเครื่องยนต์
อา นั่นไง
ล้อโอ
อุ๊ยอุ๊ย
้ เช
ล้อใหญ่มาก
ี่ยโอ้โหรถหน้าหน้าขับจัดอะโอ้โหรถรถหน้าขับมากพร้อมไหมไปเราไปขับกันดีกว่าไป
ไป
ไป เอาเฮ้ยคุณทำไมคุณตัวสั่นขนาดนั้นน่ะ
อุ๊ย คุณคุณตัวก็สั่นนะเนี่ย
กลัวเหรอ โอ้โอ้รถรถรถติดไฟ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 
อุ๊ย เออๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ฟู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 เป่าเป่าเป่าฟูโอ้แล้วไปแล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ อุ๊ย โอ้โฮโอ้ หายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
อุ้ยเอาเอาตัวผมสั่นจัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหทางแย่มากเราจะไปยังไงได้บ้างเนี่ยคือเราต้องไปทางนี้ถูกไหม
ทางโอ้โฮ
<laughs> มีมีอะไรพอจะแบบไอ้นี้ได้บ้างอะผมว่าเราขุดเราน่าจะขุดแค่บล็อกนี้ออกมันน่าจะได้นะคุณว่ารถจะพังไหม
ใช่ ๆเรา
อุ้ยอุ้ยตัวผมโคตรสั่นเลยโอ้โหสั่นอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยผมว่าไม่พัง โอ๊ยโอ๊ยสั่น สั่น สั่นสั่นสั่น
<laughs> โอ้ย
สั่น เฮ้ยสั่น
โอ้โหโอ้โหสั่นสั่นสงสัยกลัวเพิ่งขับรถครั้งแรกกลัวกลัวนิดหน่อยไปคุณขึ้นมาเออ
อา อุ๊ย ๆ ๆ ผมก็สั่นคุณ โอ้โฮ
โอ้ยอืมค่อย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 ขับค่อยค่อยขับ โอเคโอ้
อุ๊ย มาได้ๆ
อุ้ยตัวตัวผมสั่นจัดเลยขับรถครั้งแรกกลัวกลัวมากเงิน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 โอ้ยแล้วก็เลี้ยวขวาปะ
ๆ
จำไม่ผิดนี่ค่ายทหาร
อา มีค่ายทหารเนี่ย
โอ้โหเมืองเราพังจัดอะโอ้โอ้โอ้ยตกใจ
อาๆ ๆ อา อาๆ ๆ ๆ ๆ
ตกใจตกใจโอ้ยไฟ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 ขับดีๆเดี๋ยวรถติดไฟเอ้ยแล้วทำไมตัวผมไม่หยุดสั่นสักทีเนี่ย <laughs> โอ้กลัวอะไรขนาดนั้นน่ะ
อา โอ้โฮ ไปทั่ว ไปทั่ว โอ้โฮ ทางสะพานใหม่โอ้โฮ
โอ้ยสะพานใหม่
โอ้ น่าไปมาก อุ๊ย นี่หรือเปล่าสวนสนุก
โอเคไปไป สวนสนุกอะไรที่สวนสัตว์
อุ๊ย เออ สวนสัตว์ สวนสัตว์
โอเคตรงนี้แน่ๆเลย
อุ๊ย นี่ไง
นี่ไงสวนสัตว์
แถวนี้
โอ้มันจะมี skibidi เยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอเคผมว่าผมว่าเราจอดก่อนดีกว่า
นี่ไง ส โอ้โฮ แล้วป้ายเขียนอยู่
ไปถอยขับรถเข้าซอง โอ้
นี
โคตรตร่งอ่ะนี่ skill การขับรถไงคุณ
อุ๊ย อุ๊ย เริ่มแหลก เริ่มแหลกเฮ้ย
ยังยัง
นี่ไง นี่ไง
ยังยังหรอกมั้งอะไรนี่ไงอะไร
นี่ไงนี่ไง เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยตัวแรกตัวแรก
อุ๊ย
อืมอืมตายโหนี่ไงซูสวนสัตว์เฮ้ยทำไมอะไรเยอะเลยเนี่ย
อืม สวนสัตว์
skibidi ไหนต้องเจอลูกซองหน่อยแล้วมั้งไอ้พวกเนี้ยไหนลูกซองลูกซองลูกซองมาเลย
อุ๊ย
skibidi เจอลูกซองไหมอ่ะ
นี่เลย
ลูกซองหน่อยไหมลูกซองหน่อยไหมเลเซอร์ด้วยอืมอืมผมว่า skibidi รอบนี้ก็น่าจะจัดการง่ายเหมือนเดิมนะ
ใช่ อุ๊ย อุ๊ย
อะไร
แล้วคุณดู คุณดูใน
อุ้ยไปดิ
อุ๊ย ยิงเลย
รออะไรอ่ะเอาลูกซองอัดหน้ามัน
ยิงเลยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงมากคุณอืมโอเคอุ้ยเลือดเยอะจังอะ
อุ๊ย ดี
skibidi ตำรวจทำไม skibidi ตำรวจเลือดเยอะอุ้ย
โอ้โฮ
อืมตายตายแล้วโอ
อุ๊ย มันถึกมากโอ้โฮ
้ อะไรขนาดนี้คุณคุณระวังระวังข้างหลังอืมอืมอืมตายตายตายเจอลูกซองไปเมื่อกี้ไม่รู้ว่าลูกซองโดน
อุ้ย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  อุ้ยเจ็บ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  โอ้โห
skibidi หรือโดนคุณนะเมื่อกี้
อุ้ยที่เจ็บเป็นเพราะ skibidi หรือคุณเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้อุ้ยคุณเจอ skibidi ตัวใหญ่เจอ
<laughs> เผาเลย
Parasite skibidi ตัวใหญ่มากน่ากลัวมากเลยโอเคยิงยิงตายตายผมคิดว่า
อุ้ย นี่
skibidi ตำรวจน่าจะตีแรงกว่าปกตินะรอบเนี้ย
มันน่าจะพัฒนาขึ้นมาตอนนี้
เออแต่ว่า skibidi พวกนี้ก็ตายง่ายปกติเลยอะจัดว่าดี
อุ้ยอยู่ไกลเกินอ่ะยิงไม่โดน
อืมคุณลงมาเร็วคุณลงมามาเลยไอ้พวกนี้โอ้โอ้โอ้ตีแรงมากบางอาจมาตุ๋ยตูดเหรออื
แล้วพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว เผาเลยเนี่ยเผาเลย
เออเผาเลยแต่มันอยู่ในน้ำนะลูกซองลูกซองโอเคผมว่าตรงนี้เราโอ้ยโอ้ยผิดคนผิดตัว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 โอเคผมว่าในนี้เราเคลียร์แล้วผมว่าในนี้เราเคลียร์แล้วเอาขึ้นได้เหรอ
โอ้ โอ้โอ้ นี่ เอาขึ้นไม่ได้
<laughs> แย่แล้วแล้วเราลงมายังไงเนี่ยไปโอเค
นั่นนั่นนั่น ปีเลย
ปีนว่าแต่มันมีตรงไหนอีกล่ะเนี่ยหุ้ยนั่นไงสองสามตัวน่ะมันโหนอยู่น่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้สองสามตัวน่าจะเยอะเลย
โอ้โอ้โหยิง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 
อุ้ย ยิงเลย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 
ยิงเลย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 ตายแล้ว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 อุ้ยกี่ตัวเนี่ยมันมันอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ก่อนเยอะเกินลูกซองเลยลูกซองเลยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยลูกซองเลยโอเคตายหมด
นี่เลย กวาดล้าง
ตรงนี้เคลียร์แล้วฮะตรงนี้เคลียร์
โอ้ยตรงนี้ตัวใหญ่เยอะเลยสามตัว
โอ้ โอ้
อุ้ย
อะไรขนาดนั้นนะ
ต้องยิงละนี่เลย
จัดการสิครับรออะไรอ่ะยิงยิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skibidi ตำรวจลูกซองไหมลูกซองไหม
นี่ นี่เลย
อุ้ยคุณตัวใหญ่มาก
บางทีตัวใหญ่อาจจะกากก็ได้นะคุณนะไม่แน่
จริงเหรอใหญ่ในตัวงี้เหรอ
ใหญ่ตัวไงแต่แบบพละกำลังไม่มี
<laughs> โอ้จบแล้วโคตรกากเลยเออเอาไอตัวเล็กนั่น skibidi ตำรวจนั่นน่ะยิงด้วยยิงด้วยจัดการจัดการไว้หมด
อุ้ยแต่ว่าที่สังเกตมานี่คือตำรวจนี่คือแบบตีแรงมากนะ
ใช่แล้วทำไม skibidi ตำรวจมันมาอยู่ในนี้เยอะจังเลยอะ
อุ้ยไม่แน่ตำรวจเขาอาจจะมาเอาแล้วแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย
อะไร
นกเต็มเลย
ฮะ <laughs> ทำไมนกมันตัวใหญ่พอๆกับเราเลยล่ะเนี่ย
แล้วนี่อะไรเนี่ย โอเคนกสูงพอกันเลย
อุ้ยนกนกตัวใหญ่มากเลยมันชื่อนกอะไรเนี่ยพวกแกเป็นนกอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเออในนี้มีไหมในนี้มี skibidi ไหมในนี้ไม่มีแฮะ
ตรงนี้ไม่มีมีแต่นกอุ้ยแต่ฝั่งนี้มี
แต่แต่ตรงนี้ไม่ตัวใหญ่อ่ะอุ้ยสามตัว
อุ้ยสามตัวสามตัวอย่างนี้เอาเลย
ยิงเลยขออนุญาตยิงยิงยิงตาย่เฮ้ยตัวใหญ่แรงน้อยจริงด้วยว่ะเออตัวใหญ่กากมากอืม
นี่ นี โอ้แต่ว่ายิงไม่ค่อยโดน
อืม
เดี๋ยวต้องยิงอย่างนี้เลย
โอเค โอเคตรงนี้เคลียร์แล้วอุ้ยผมว่ารอบนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ทำไมวันนี้ดู easy จัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีนกเหรออืมมันตีนกตีทำไมตีนกโอ้โหเหลือแต่ขนมันชื่ออะไรเนี่ย
มันมันมันตีนกตีนกเฮ้ย ตีนกเหรอตีนกเหรอตีนกเหรอโอ้ย นกตายหมดแล้ว
โชบิลเฟเดอร์นกโชบิลเหรอนกโชบิลคืออะไรวะผมว่าอยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลยนี่ไง
เป็นคนที่เล่น ในห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำ
นี่ไง จัดการ
นี่ไงโอ้
โอ้โอ้โอ้
ย โอ้ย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 ผมเจ็บ
โอ้ยโอ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตายโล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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ย
โอ้ย
เกือบตายมันตีแรงมากโอ้โห
ใช่ห้องน้ำนี่มีอีกมีทุกห้องน้ำเลยเหรอโอ้ยก็เกินไปโอเคผมจัดการแล้วคุณ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการข้างนอกก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย มาจากไหน
อุ้ยนี่ข้างนอกข้างนอกนี่ผมยิงก่อน
เฮ้ยคุณผมเจอ skibidi เด็กด้วยผมเจอ skibidi เด็กนี่ทางเข้าเหรอเนี่ยนี่
อุ้ย
skibidi เด็กเนี่ยโหนอยู่เนี่ยโอ้ เอ้ยมันไม่ตีด้วยเหรออืมขออนุญาตยิงเลยแล้วกันเฮ้ย skibidi เด็กเราจะฆ่ามันจริงๆเหรอมันเป็นเด็กแต่ช่างมาเถอะมันเป็น skibidi อ่ะจัดการดีกว่า
อ้าว Skibidi เด็ก อ๋อ นี่ยิงหมดเลย
เออมันเป็น skibidi ก็จัดการมาให้หมดเลยไปเหลือตรงไหนอีก นั่นน่ะไอโดมขาวๆนั่นน่ะคุณนั่นน่ะผมเห็นน่ะ
โอ้แล้ว โดนมันน่าไป
ในโดมอ่ะมีไฟติดอะไร
อุ้ยไม่ได้นั่งดูอยู่เลย
ผมผมว่าเยอะเดี๋ยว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 ในนั้นก่อนไหมไปเคลียร์เฮ้ยข้างหลังลูกซองเลย
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเผาเลยเผาเลย
อุ้ยปืนลูกซองที่เขาให้ผมมานี่ดีมากเลยอ่ะขอบคุณบริษัทที่ให้ปืนดีขนาดนี้เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวค่อยไปดีกว่าผมว่าไปทางนี้ก่อนไปเคลียร์ทางนี้ก่อน
ว่าเรามาทำให้ก่อนดีกว่าใช่
คุณเห็นคุณเห็นทางนั้นปะนี่นี่มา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 ตามตามตามเนี่ยในนี้ผมว่าเยอะไหน skibidi ตำรวจในนี้เยอะในนี้เยอะอืม
ทาก่อนเลย อุ้ย ตำรวจเยอะเลยนี่เผาให้หมดเลย
skibidi ตำรวจมาดิคิดว่ากลัวเหรออืมคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอโอเคตายแล้วฮะทุกคนเฮ้ยเหลือตัวโอเคตายวันนี้ก็เหนื่อยดีเหมือนกันเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันไปอยู่ในนี้เนี่ยอืมโหทำไมวันนี้
เฮ้ย เผาให้หมดเลยทุกคน อ้าว
skibidi มันเยอะจังเลยไหนคุณบอก
อุดเราไปเนี่ย
ไหนใครบอกว่าไม่เหนื่อย
ไอ้เนี่ยในโดมอ่ะในโดมในโดมในโดมรู้ดีกว่า
โอ้
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อุ้ยถอนคำพูดอย่างนี้เลยเมื่อกี้ที่บอกไม่เหนื่อยอ่ะ
เออปกติตรงนี้มันเป็นไว้ดูแมวน้ำไม่ใช่เหรอทำไม
โอ้โห
skibidi มาดูอะไรเนี่ย
อุ้ยมาแทนคนไงโอ้โห
skibidi มาดูแมวน้ำแทนคนแล้วเหรอเผาเลยคุณเผามันเผามันให้หมดมาเลยพวก
โอ้โหไหม
skibidi ไม่เคยกลัวอยู่แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน
อุ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจ
ระวังตำรวจระวังตำรวจอืม
นี่
อืม
นี่นี่เอาเลย
อืมเอ้วันนี้มีบอสไหมอ่ะตัวใหญ่อ่ะ
เอาคี skibidi นะ
ใช่
เราต้องหาดูแต่ว่าในสายข่าว ไม่มีนะไม่มีบอกนะ
โอเคถ้าไม่มีคิงก็ไม่เหนื่อยหรอกวันนี้โอเคคุณระวังระวังตัวระวังตัวโอ้ยเหนื่อยพอสมควรนะเนี่ยวันนี้มีตรงไหนอีกเดี๋ยวนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ไง
พ่อ skibidi พาลูกๆมาดูอะไรเนี่ยมามาสวนสัตว์เหรอ
พ่อพาลูกมาดู
อืมยิงมันทั้งพ่อทั้งลูกนี่แหละ
เผาเล
ขอโทษนะแต่มันจำเป็นอ่ะเฮ้ยระวังระวังลูกระวังลูกโอ้โหลูกมันก็จองหองนั่นแหละโอ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวนะพ่อพาลูก
ย โอ้ ลูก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  โอ้
skibidi มาดู skibidi เหรอเพื่ออะไรเนี่ยยิงเลยยิงเลยหมดแล้วหมดแล้วเหลือฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้วันนี้จัดการง่ายแฮะถึงมันจะมีเยอะหน่อยก็เถอะโอเคตาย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 หมดตายหมดเคลียร์เคลียร์ทางนี้เคลียร์อุ้ยวันนี้ง่ายจัดเลยอ่ะอุ้ยวันนี้ชิลจังผมชอบนะเนี่ย
อ่ะทีนี้ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวโอ้
โอ้
โห เจ็บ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 
โทษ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 เพื่อนกันเพื่อนกัน
งั้นงั้นคุณเคลียร์ทางนี้ไปเดี๋ยวผมมาเคลียร์ทางนี้
ได้ได้ได้
ทางนี้เยอะมากเลยตำรวจตำรวจก็มาเหอะโอ้ยเอ้ยลูกซองกินลูกซองไหมล่ะตำรวจเฮ้ยผมโดนลูก
ผมว่าลงมาดีกว่าทุกคน
skibidi ลุมผมโดนลูก skibidi ลุม
โอ้ยทุกคนทุกคน
โอ้ยผมโดนลูก skibidi ลุมผมโดนลูก skibidi ลุม
คนเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าทุกคน
ตายเกือบหมดแล้วตายเกือบหมดแล้วโอ้ย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมอุ้ยนี่ไงนี่นี่นี่ลูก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 
วายุวายุเออเออจัดการมันจัดการมันจัดการมัน
นี่
โอเคตายหมดแล้วลูก skibidi ไม่เหลือสักตัวโอ้ยมันหมดแล้วยังเนี่ยเอ้ยดูเงียบๆฮะผมว่าน่าจะหมดแล้วเฮ้ยผมว่ามีอีกในในในห้องในห้อง
อุ้ยนี่ไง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 
โอ้ยอุ้ยลูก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 จัดการมันจัดการมันโอ้โหโอเคลูกตายแล้วโอ้โหในนี้กี่ตัวเนี่ยจัดการจัดการอืมอืม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ลูกลูกลูก
โอ้ยผมจะตายผมจะตายผมไม่ได้โดน skibidi ตายหรอกผมโดนปืนคุณนี่แหละเฮ้ยวันวันนี้หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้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 ยยังยังยังมียังมียิงดิรออะไรอ่ะอืมอืมอืมเผาเลย
โดนเพื่อนยิง โอ้โห เฮ้ยมีอีกเหรอ เผาเลยแล้วกัน
ไปไปไปยิงยิงฆ่ามันให้หมดจัดการมันให้หมด
นี่เผาเลย
ไอ้พวกนี้ต้องตายอืมไปคุณเรากลับขึ้นไปดีกว่า
ที่ป้อมนี่ไหมที่ป้อมเนี่ยที่ป้อมป้อมตำรวจน่ะมีไหมน่ะ
ที่ป้อมไม่มีแล้วไหมอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ถ้าหมดแล้วงั้นเรากลับไปแจ้งข่าวให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ดีกว่า
โอ้โห วันนี้สบายจังไปแจ้งข่าวไปดีกว่าไปกลับขึ้นรถเดี๋ยวผมขับเอง
โอ้ สั่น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 
ตัวตัวตัวสั่นอีกแล้วตัวสั่น
สั่นสั่นกลัวกลัว
โอ้โหขับ อันนี้ก็ขับครั้งที่สองแล้วนะทำไมยังสั่นอีกเนี่ยโอ้โหชนชนรถ
โอ้ชนชน
โอ้ชนชนรถบัสด้วยไม่เป็นไรโอ้ชนอีกแล้วโอ
อ๋อ ช้นชน
ยผมว่าถ้าผมไปสอบใบขับขี่คงไม่ผ่านดีนะไม่มีแล้วเมืองเราไม่มี skibidi แล้วสักตัวเลยดูดิ
หายแบบตอนนี้เงียบหมดเลย
ใช่ตอนนี้เงียบแล้วเหลือน่าจะไปเมืองอื่นนี่ไงวันนี้มันไปอยู่ที่สวนสัตว์เนี่ยเมืองอื่นเนี่ยไปเราวันนี้สบายมากเลยเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นคอมต่อดีกว่า
ค่ายทหาร ใช่แต่ว่าผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขอนอนพักก่อนดีกว่าผมว่าโอ้โห
โอ้อันนี้จะนอนอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ก็นอนไปแล้วนะ
เฮ้ยผมเพิ่งตื่นมาผมเหนื่อยเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไปจัดการเยอะมาเยอะเลย
โอเคผมว่าคุณยังไม่ได้แจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ดีนะ
เฮ้ยผมลืมแจ้งเลยทุกคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนอนเนี่ยไปแจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ไป
ไป เดี๋ยวผมไปแจ้งก่อนดีกว่า
โอ้ยคนอู้งานเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะทำไมเสียงดูผิดหวัง
คือเขาบอกว่ามันอาจจะมีอีกเยอะเลยแต่ว่าแค่มันจะไม่ไม่ปรากฏทีตอนนี้
อ้าวก็ก็คงเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าที่มันยึดค่ายทหารก่อนแล้วค่อยมีอีเวนต์อีเวนต์ cannon cannon event อะไรใหญ่ๆอ่ะ
คือเขาบอกรอบหน้าอาจจะหนักกว่านี้เขาบอกโอ้โห
รอบหน้าหนักกว่านี้อีก โอเคงั้น
ใช่รอบนี้ก็
โอ้งั้นเราไปนอนดีกว่านอนเตรียมตัว
นอนนอนพักเตรียมตัวดีกว่าพักฟื้น
อืม เออว่าแต่ตอนคุณนอนนี่คุณใส่กางเกงในสีชมพูนอนไหม <laughs> เออ
เฮ้ย คุณอย่าเปิดดิคุณอย่าเปิดดิคุณ
ผมว่าผมขอไปเล่นเกมอีกสักพักดีกว่าเดี๋ยวค่อยนอน
เออ ได้ได้ได้งั้นผมนอนพักนะคุณนะ
อืม โอเคฝันดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปผมไปเล่นเกมต่อดีกว่าฮะอ๋อ